สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับก็ นี่ผมก็มาเดินเล่นตอนเย็นอีกเช่นเคยเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 5:30นะ 5 โมงเย็นนะ <laughs> ไม่ใช่5 โมงเช้านะครับ ก็5:30เนาะเย็นๆนะ ก็พาโจ้มาเดินเล่นเหมือนเดิมนะครับ คือ เมื่อก่อน FC จะงงทำไมเมื่อก่อนผมไม่มาถ่ายคลิปไม่อะไรแบบนี้คือ ก็เมื่อก่อนมันไม่ได้เดินออกมาเนาะ แล้วคือเมื่อก่อนเหมือนโจ้มันก็ไม่ได้กลัวขนาดนี้นะมันก็ยังหนุ่มด้วยมันก็ไปของมันไปเรื่อย ยิ่งตอน เมื่อสัก ประมาณ 2-3 ปีก่อนก็ไอ้หน้านมก็ยังอยู่นะหน้านมก็ไปนะไปด้วยกันอันนี้ก็ตามเขานะ พอเขาตายปั๊บก็ ไปอยู่ประมาณปีกว่าๆหรือเปล่านะ ก็จนช่วงประมาณปลายปีที่แล้วแหละมันก็เริ่มไม่ค่อยไปแม่ผมก็ไม่ค่อยปล่อยมันออกนะ ตอนที่ผมไปอยู่ชลบุรีนะ พอผมกลับมาบ้านหลังๆเนี่ยคือปล่อยมันก็ไม่ออกแล้วนะ มันกลัวมั้งนะ ยิ่งขี้กลัวด้วยคราวนี้ไม่มีพวกด้วยคราวนี้ก็กลัวไปใหญ่นะ คือเอาง่ายๆอ่ะปล่อยให้มันออกมันไม่ออกนะปกติเปิดประตูรั้วเดี๋ยวออกแล้วเพ่นออกแล้วนะ เนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยผมก็ถ้าผมตื่นมาผมก็เปิดประตูรั้ว ให้มันออกมันจะออกหรือไม่ออกก็เรื่องของมันนะ ตอนเย็นเนี่ยถ้าผมจะไปส่งแม่ผมหรือว่า แม่ผมก็กะกลางวันเนี่ยผมก็สักประมาณ4 โมงเย็น นะผมก็เปิดให้มันออก นะ คราวนี้มันจะออกหรือไม่ออกก็เรื่องของมันละนะ FC ไหมผมถือกล้องแนวเนี่ยมันไม่ค่อยสั่นนะแต่ผมปวดมือมากเลย นะผมก็เลยต้องถือแบบสบายๆนะ แต่ข้อเสียของการถือแบบสบายๆคือ FC จะเวียนหัวนะ วันนั้นก็ถ่ายคลิปเครื่องเสียงไปแล้วนะ นานๆถ่ายทีนะ ผมถ่ายลงไปแล้วนะ ไม่พากันดูนะ ที่วันนั้นก็มาคอมเมนต์ว่าเมื่อไหร่ผมจะทำคลิป ผมทำไปแล้วก็ไม่ยอมดูกันนะ วันนั้นผมไปดูคนดูยังไม่ถึง 20 คนเลยนะ เดี๋ยวผมว่างๆ เดี๋ยวผมถ่ายให้นะ ช่วงนี้เย็นๆผมก็มาเนี่ย แต่ 5 โมงเนี่ยผมก็ไม่ถ่ายแล้วคลิปนะ คลิปเครื่องเสียงผมก็พาโจ้มาเดินเล่นอย่างนี้แหละนะ โจ้มอง ก็ตรงที่เดียวนะที่มาเมื่อเช้านะ ที่มาเมื่อเช้าตอนสายๆนะ ตอนสายๆแหละไม่เช้านะ เดี๋ยวเราดูด้วยว่าโจ้มันจะขี้ไหม เฮ้ย FC ผมเพิ่งสังเกตนะ ก็มองไม่เห็นหรอก เฮ้ย เห็นอยู่ เห็นขาวๆนี่ไหม เฮ้ย ก็โยงไฟไปทางไหนวะ หรือเขาใช้โซลาร์เซลล์ ก็ติดแอร์ด้วย FC มีแอร์ด้วยอ่ะ เมื่อวานเดินมา เมื่อเช้าเดินมาก็ไม่ได้สังเกตนะ เห็นแต่เป็นบ้าน ติดแอร์ด้วย แต่ผมไม่เห็นสายไฟเข้าอ่ะ หรือว่าใช้นี่เปล่า ไอ้โซลาร์เซลล์ ไม่นั้นก็เครื่องปั่น แต่โซลาร์เซลล์ผมว่าไม่น่าจะปั่นแอร์ไหว ต้องใช้เครื่องปั่นแน่ๆ เครื่องปั่นใหญ่ หรือไม่นั้นก็โซลาร์เซลล์มาต่อ พ่วงให้ไฟมันเยอะนะ อะไรประมาณนี้นะ คือแบบให้ไฟมันได้ 220 โวลต์อะไรประมาณเนี้ยนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะเรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยนะ แต่หลังๆเนี่ยเหมือนไม่มีคนอยู่ละ แรกๆยังมีคนอยู่นะ ไอ้น้องโจเอ้ย เสียงเด็กน้อยวิ่งเล่น ดังถึงนี่นะ FC วันนั้นที่ผมมาถ่ายคลิปใช่ไหม แล้วผมบอกว่าเสียงเพลงผมมันดังมาถึงประมาณช่วงเนี้ย แล้วผมเปิดประมาณนึงนะ เปิดประมาณนึงก็ไม่ได้แรงมาก เอาง่ายๆ power อะ ทำงานยังไม่ถึง 50% เลย ไอ้ที่ถ่ายลงไปเนี่ย ชุดฟังในบ้านอะ มันดังมาจนถึงนี่อะ เสียงมันลอยมา ผมคิดว่าถ้านะ ถ้าผมเปิดชุดที่ผมเปิดปีใหม่ แล้วผมหันหน้ามันมาทางนี้เนาะ ผมว่าเสียงอ่ะต้องถึงซอยนี้แหละ แต่ผมไม่ได้อัดเต็มที่ไง ผมไม่มีจักรยานอะแต่ผมมีจักรยานมันน่ามาลองเทสอยู่นะ คือแบบ ยังไง เราก็เปิดเพลงไปด้วยนะแล้วก็ปั่นจักรยาน ไปลองฟังเฮ้ยมันดังถึงขนาดไหนวะ นะ แล้วพอผมมีโทรศัพท์หลายเครื่องไงผมก็อาจจะเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะมา ถ่ายคลิปนะ ถ่ายคลิปว่า FC ผมได้ยินเสียงถึงนี้ถึงนี้นะ แต่จริงๆอ่ะ ลำโพงอ่ะมันยิงเข้าป่านะมันยิงตรงไปนี่แต่ทางที่กล้องแพนไปอยู่ แต่ว่า ถ้าให้มันไปทางบ้านเพื่อนรุ่นน้องผมอ่ะ มันต้องบิดตู้นะต้องบิดหน้าลำโพง ให้เสียงมันไปทางนี้นะเนี่ยไปทางมุมนี้ นะ เนี่ยให้มันไปทางมุมนี้เนาะ เพราะว่า บ้านเพื่อนรุ่นน้องผมทางนี้ไงแต่ผมว่ามันถึงไม่ถึงแต่ยากนะ เพราะว่า เบสผมก็ แค่12 15นะ15 3ดอก12ก็3ดอก เสียงกลางก็15ดอกหนึ่ง12ดอกหนึ่งผมว่าโอกาสที่จะถึงอะยากนะ มัน คือมันก็ส่งตามที่มันมี mid มี cross มี power ระวัตต์สูงนะ มันก็ส่งได้ประมาณนึงแหละนะ เป็นเมื่อก่อนนะ ก่อนที่ผมจะซื้อ power อะไรไอ้ CNC ไอ้ power ไอ้ยี่ห้ออะไรมือสองแล้วก็มาโปร 2005นี่คือแบบ แทบไม่ส่งไปไหนเลยอยู่กับที่นะ เราเล่นแต่ power วัตต์ต่ำๆไหม 300-400 วัตต์อย่างเงี้ย นะแต่พอวันหนึ่งเรามีเนาะ เราเอาไอ้ power 300-400 วัตต์ที่เราขับเบสอะมาขับกลางแหลม นะแล้วก็มี power เป็นพันวัตต์นะมาขับเบส มันก็ยิ่งส่งไกลขึ้นนะ ที่เปิดปีใหม่นะผมว่า เจ้าโปร 2005 นะ ที่เอามาทำเป็นเสียงกลางเนาะ ผมว่ามันยังเหลือๆนะ เหลือแบบเหลือเยอะนะ เหลือเยอะมากนะ คือแบบ เราเปิดแค่เนี้ยพอยไฟ power มันขึ้นนิดเดียวนะ ขนาดที่ว่า MKC ผมอ่ะไอ้ power MKC ขับกลางแหลมแต่ถ้าในปีใหม่ผมไม่ขับแค่แหลมไงเพราะผมเล่น3ทาง ผมเล่นแค่3ทาง ขนาด MKC ที่ว่าไฟอ่อนๆน่ะ ขับแหลมอ่ะก็ยังขึ้นนิดเดียว นะ ปีที่แล้วที่ว่าส่งมาปีนี้ก็ ไม่ได้อัดเต็มที่ ผมอัดเต็มที่คือ วันที่ 1เนาะ วันที่ 1 มกรา 1 วันปีใหม่แหละ ก็ผมตื่นสายใช่ไหม ผมก็ไปเล่นบ้านเพื่อนรุ่นน้อง ไปเล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็บอกเดี๋ยว บ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวพี่เข้ามาเด้อผมก็กลับมาเปิดเพลง เปิดอัดไปเต็มที่อะนะ จนยายข้างบ้านก็มาบอกว่าให้ผมเบาเสียงลงน้อยที่ผมพูดไปในคลิปฝาย น้องนอนไม่หลับ ผมก็เบาให้สักพักหนึ่งผมปิดนะ แล้วก็ตอนก่อนผมจะไปบ้านเพื่อนรุ่นน้องผมก็ เปิดแต่ว่าเปิดไม่แรงนะ พอไปเล่นบ้านเขาค่ำๆกลับมา คือ ก็คุยกันไม่ดึกมากนะ FC นะ ก็ประมาณ สองทุ่มครึ่งเนาะแยกทางกัน นะ สองทุ่มครึ่งแยกทางแล้วผมก็จำได้นะมาโทรหาแม่ โทรเล่นกับแม่ บอกว่าวันที่ 2จะมาตื่นแล้วจะมาอย่างนั้นอย่างนี้นะ นึกไปนึกมาคุยกับแม่โอ้ยคุยกับแม่จน 3 ทุ่มแล้วมั้งวะ 3 ทุ่มเท่าไหร่ไม่รู้ พอผมไปฉี่กลับมาผมบอกแม่ผมเปลี่ยนใจละ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเก็บลำโพงเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บลำโพงแล้วไปตอนนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดกว่าผมเก็บลำโพง power เสร็จนะ ก็เอามอไซค์เข็นเข้ามาเก็บในบ้านก็ ไป จำได้ว่าออกจากบ้านประมาณ สี่ทุ่มสี่สิบ อ่ะ สี่ทุ่มสี่สิบ จำได้ว่าตาหวานก็ไม่ค่อยสมประกอบนะปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกนะอะไรวะ ออริฟีดหัวฉีดมันรั่วของสูบหนึ่งอ่ะ ที่ผมไปซ่อมมาหลังปีใหม่เนี่ยออริฟีดรั่ว โอ้ FC เอ้ย น้ำมันรู้เลยว่าแดกอ่ะน้ำมันมันเอาง่ายๆเหมือนขี่รถถังน้ำมันรั่วมัน ฮะ กลับมาผมก็มาซ่อมมาอะไรเนาะ แต่ก่อนที่จะไปเนาะ ที่แยกบ้านที่ผมว่าที่แยกมาจากบ้านเพื่อนรุ่นน้องก็ เพราะว่าเช้าวันที่ 2เขาจะไป วิ่งงานเขาไง ผมก็ เอ้ยผมคิดเอ้ยที่ผมคิดว่าผมไปคืนวันที่ 1ก็เพราะเนี่ยเช้าวันที่ 2เข้าไปแล้วก็ไม่อยู่ ผมไปถึงผมก็นอนนะ นอน ตื่นมาก็มาเล่นกับน้องนะแล้วก็เผลอนอนไปอีก แล้วก็นอน ที่จริงอ่ะ FC เข้าใจไหมที่จริงอ่ะแม่ผมก็บอกว่า เขาเข้างานวันที่4วันที่3อ่ะ คือผมจะไปรับเขาตอนไหนก็ได้คือผมไปรับแม่ผมตั้งวันที่3นู่นน่ะ แต่คราวเนี้ย เพื่อนรุ่นน้องก็ไปแล้ว เพื่อนรุ่นน้องก็ไปแล้วเราจะอยู่ทำไม อยู่ไปก็เหงา ก็เลย นั่นแหละ ก็เลยกลับ ก็เลยไม่ใช่เด็กก็เลยไปกรุงเทพดีกว่า นะ โอ้เพิ่งสังเกตได้นี่ป่าเป็นอย่างนี้เนาะ อย่ามีเงินซื้อต่อเนาะป่าของใครเนี่ยซื้อสร้างบ้านได้เนาะ แต่ถ้าเราใช้ที่จะออกจากทางถนนใหญ่อะมันติดบ้านคนมันเหมือนเป็นที่ตาบอดนะจะซื้อไป ถ้าซื้อเนี่ยซื้อป่าเนี่ยที่ผมเล่าไปฟังไปในคลิปเมื่อเช้าเนาะแล้วก็ซื้องี้ไปอีกโอ้ work นะ แต่เวลาออกต้องออกทางนี้แหละทางนั้นไม่มีทางออก ติดที่เขานะ โอ้ยโจมจะพาผมออกทางไหนเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นมัน FC ก็น่าจะเห็นผมกันเนาะเห็นเหมือนมันจะทำท่าขี้เหมือนมันขี้ยังอะ ไม่ขี้มั้งนะ ตอนเนี้ย ไม่มีใครมองเห็นผมนะ คือคนที่จะมองเห็นคือคนเนี่ย ฝั่งที่กล้องแพนไปอยู่เนี่ย เนี่ยฝั่งที่กล้องแพนไปที่จะมองเห็นผมนะ โอ้ย FC เห็นนกไหม นกพิราบแม่งไปอยู่บน ไอ้เนี่ยแทงน้ำ นกห่าเนี่ยสร้างแต่ปัญหานะบางครั้งมันก็ไปอยู่ในเนี่ย ไอ้ตะข่ายผมขาดมันก็เข้าไปอยู่ในบนฝ้าผมโอ้ยหัวจะปวด FC เลย เดี๋ยวผมทำรถทำอะไรเสร็จแล้วผมมีตังค์ผมจะซื้อตะข่ายอยู่นะ จะได้ กันนกกันอะไรนะ โจไปทางนี้ละ โจลงไปดูที่มีอะไร มันก็ไปมันไปเรื่อยนะ FC พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ถ้าผมพาโจมาถ่ายผมอาจจะ นะถ้านึกได้นะอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะลงที่ช่องนี้นะอาจจะถ่ายแต่ว่าไปลงที่ช่องรองนะ แต่ถ้านึกไม่ได้ลืมก็ถ่ายเหมือนเดิมนะ <laughs> โอ้โจมนึกอะไรของมันเนาะ นี่เป็นป่า FC น่าจะรู้นะต้นไม้พวกนี้ไม่มีใครเขาปลูกนะ FC มันโตขึ้นมาของมันเองโดยธรรมชาตินะเนี่ยนะ บ่อ อ๋อนี่ลึกมากนะ ถ้าตกไปอ่ะ ไม่ตายก็พิการนะ ถ้ารถตกลงไปนะเป็นซากเลยผมบอกให้นะ มอเตอร์ไซค์ก็มอเตอร์ไซค์เหอะนะ ไม่เหลือหรอก โอ้เด็กซอยนั่นเด็กซอยสี่นั่นโอ้เสียงโหวกเหวกมาถึงทางนี้เลยวะ ถ้ามันแหกปากดังกว่านี้สักหน่อย FC เชื่อไหมเสียงมันไปถึงหมู่บ้านผมเลยเนี่ย <laughs> ฮะ ดูไอ้โจ๊กก็ยังหาที่ขี้ไม่ได้อีกไง นี่ถ่ายคลิปจะ20 นาทีไอ้โจ๊กหาที่ขี้ไม่ได้เลยเนี่ย หรือมันขี้แค่วันละครั้งหรือเปล่า เพราะเมื่อเช้ามันขี้ไปแล้วนะ วันสายๆที่ผมพามันมาถ่ายคลิปอะ พามาเดินเล่นแล้วก็ถ่ายคลิปเนาะ ดูดมอะไรเนาะไอ้โจ้เอ้ย ไปขี้ไหมโจ้ไม่ขี้ก็กลับ โอ้ยเนาะ ผมว่ามันไม่ขี้ FC ถ้ามันขี้มันขี้ไปแล้ว เมื่อเช้าเนี่ยผมถ่ายคลิปเท่าไหร่วะถ่ายคลิปได้แค่2 นาทีมั้ง เมื่อเช้าอีกแกตอนสายนะ ถ่ายคลิปได้ประมาณ2 นาทีมาเมื่อหาที่ขี้ได้นะไอ้โจเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย กล้องระบาดเอียงนะขออภัย FC นะ อย่าผมก็เสียวผมตกไปเหมือนกันนะเนี่ยสูงนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป นะ เปลี่ยนช่องเดินดีวะ โจมันเดินนำไปแล้วสงสัยมันไม่ขี้แหละ มันเดินนำสงสัยมันอยากกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ย นี่ก็พามันไปเดินตามเวลาถ่ายคลิปนี่แหละ จะ18 นาทีแล้ว นี่ยังไม่นับที่ว่า เดินมาจากบ้านอีกนะ มันวิ่งนำละสงสัยอยากกลับบ้านแล้วมั้ง FC โจเนี่ย อ่ะครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะ ก็ฝาก FC กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ